สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมช่องน้าต่ายกกอกนะคะ เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น อะไร รถกระจกขึ้นรถกระจกลงอะไร โอ้โห
ตื่นเต้นไขไม่ออก
อ้าว
ยาก
โจ้
เต้นไขไม่ออก
โจ้
โจ้ตื่นเต้นอะไรไม่ใช่มันเกิดโจ้
ไม่ใช่วันเกิดโจ้
ไขกุญแจไม่ออกนะครับตื่นเต้นมือสั่น
อ๋อ เป็นขโมยไม่ได้นะเนี่ย
ฮะ
ไขแล้วดึงด้วย
โอ้ย เปิดประตูบ้านบ่ได้นะคะ
ไหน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 
เอาเอาเอาบ่ได้บ่ได้
อืม
เมเมดึงแมสพี่นัทขึ้นหน่อยโอ้ยพี่ตาเร็วเร็วดิดิโอ้ยไม่เลยแบบโอเคนะ
ขายได้แล้ว
ขายได้
โอ้โห
ตื่นเต้นตื่นเต้นลุงตื่นเต้น
เราก็คิดแจให้โจ้และที่คนอื่นจะเปิดโจ้ไปเปิดมันก็ไม่ได้จะเข้า
โดมือสั่นเลย
โจ้มือสั่นนึกว่าวันเกิดโจ้
เออ
ไม่ใช่นะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาแล้วให้
อ๋อ เดี๋ยวค่อยให้ เดี๋ยวค่อยให้ กลัวไม่ได้ร้องร้องก่อนเลยไหม Happy Birth
เอาลองก่อนเลย
เออ กลัว
เค้กยังไม่มาเลย
ไม่กลัวไม่ใช่ กลัวไม่ได้ที่หนึ่งไง
ยังไงบ้านลอง
อ่ะทุกคนทุกคนรออะไรกันมีเซอร์ไพรส์ใหญ่อะไร ทุกคนรออะไรกันเนี่ย มีเซอร์ไพรส์ใหญ่อะไรที่น้าต่ายไม่รู้
มีค่ะแต่
จะเซอร์ไพรส์ใหญ่ขนาดไหนเลยเหรอ
แต่ใช่แต่แต่ให้ลุงแพ็คก่อน
โอ้โห เยอะมาก
ใช่
คนเยอะมาก จะเซอร์ไพรส์อะไรใหญ่ขนาดนี้
เยอะมาก เซอร์ไพรส์อาจารย์อาจารย์คะอาจารย์
โอ้โห
อาจารย์คะอาจารย์เดี๋ยวอาจารย์รำนะคะ อาจารย์ อาจารย์ อาจารย์หายเหนื่อยอาจารย์รำนะคะ อาจารย์ อาจารย์รู้แล้วนะคะ FC นะ
โอ้โห
อ่ะอาจารย์รู้แล้วนะคะนะอาจารย์บอกอาจารย์รู้แล้วนะน้าต่ายด้วยนะรำนะน้าต่าย
นี่ ค่ะ
รำตลาดนะนี่เอาดอกไม้ลุงมาเซอร์ไพรส์แล้วนะคะ
เอ้า อุ้ย โอ้โห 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 ระวังหกขล้มนะ
แรกนะคะ
ระวังหกขล้มนะ
ดอกไม้ช่อใหญ่นะครับ
ดอกไม้ช่อใหญ่จากจากลุงจิมนะคะ
อันนี้
อันนี้เป็นดอกแดง
ชั่วโมง วันครึ่ง วันครึ่ง
ทำเป็นวันนะครับ
โอ้โห
อันนี้ทำเป็นวันนะครับ
เงิน
เงินแท้ๆเลย
โอ้ไปดูอะไร โอ้โห
เป็นตัวแทนให้ยูทูบเบอร์ทุกท่านนะครับ ขอนะครับวันนี้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ขอขอยูทูบเบอร์ทุกท่านนะครับ ส่งมอบเข้าไปใน ในดอกไม้นะครับ ทุกทุกช่อทุกดอกนะครับ เป็นตัวแทนของยูทูบเบอร์สายลุงพลนะครับ
ค่ะ
อวยพรงานวันเกิดของลุงนะครับ ปีหนึ่งนะครับ ที่ลุงจิมมี่มาอยู่ที่นี่เนาะ
ค่ะ
ขออวยพรให้ลุงนะครับพร้อมทั้งครอบครัวนะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวย แล้วเราก็จะผ่านสิ่งที่ไม่ดีนะครับ ผ่านไปสู่เรื่องดีๆนะครับ เราจะอยู่เคียงข้างลุงตลอดไปนะครับ ขอบคุณมากครับคุณลุงครับ
ซึ้งอีกแล้วโอ้ซึ้งเลยครับ ซึ้งแล้ว ซึ้งอีกแล้วนะคะ
ใคร ใครใครออกแบบ
อ่า Happy Birthday นะคะ
ออกแบบ
ไม่ใครออกแบบ
ซึ้งอีกแล้ว
ผมนี่แหละครับ อันวันครึ่งลุง และอันนี้ของโอ้สตอรี่นะครับ มาไม่ได้นะครับ มอบให้ลุงนะครับ
ค่ะ
ครับผมเอาลุงพูดเลยครับ
อ่าเดี๋ยวว่าของหนูมั่ง
อืมเดี๋ยว เอาก่อน
นามนามสกุลอะไรนะ
ใครครับ
ไปครับ
ครอบครอบครัวลุงจิมมี่นามสกุลอะไร
ใครครับ อยู่กันมาปีหนึ่งไม่รู้จักนามสกุล
อ้าวก็มีแต่เรื่องจริงเนาะจิมมี่เรื่องจริง มีใครรู้จักนามสกุลลุง
เออไม่ไม่
เอาแค่นั้นแหละ
จิมมี่
ไม่รู
ที่ไม่เรื่องจริงนั่นแหละเนาะ
้ไม่รู้
อะ
ไม่รู้ค่ะ
ทำผมทำคลิปเมื่อเช้าก็ให้หลายหลายคนอวยพรแล้วหน้าบ้านลุงเพราะว่าไม่พร้อมเพรียงกัน
เพราะเพราะว่ามันไม่ใช่นามสกุลจริงเขาไง
อ๋ออยากรู้ใช่ไหมครับ
จิมมี่เรื่องจริงกับโอสตอรี่ทำไมไม่เป็นโอเรื่องจริงล่ะ
ต้องไปเปลี่ยนไหม
เออ เอาแล้ว
เห็นไหม ต้องเปลี่ยนไหม
ไปไม่เป็นแล้วตอนนี้
ก็ขอบคุณนะครับ ครอบครัวลุงจิมนะครับ ที่เป็นตัวแทนเนาะ
ตัวแทนยูทูบเบอร์ด้วยครับ แต่ละช่อแต่ละดอกนี่คือยูทูบเบอร์ทุกคนนะครับ
ครับ
ครับ อ่าค่ะค่ะ
อย่าพูดเยอะอ้าว
อ่ะอย่าพูดเยอะ
เดี๋ยวร้องไห้
อ่า เดี๋ยวลุงร้องไห้นะคะ
หนักเหรอ
อ่า
เดี๋ยวลุงพักสักแป๊บหนึ่ง
เอา
อ่ารับค่ะ
หนึ่ง
รับค่ะ อ่า ใครจะมอบอีกคะ ใครจะมอบอีก
อ่า แล้ว
ลุงเจลุงครับ
อาโจ
เอาเอาตัวนี้เสร็จก่อน
รับรับให้ลุงหน่อย เลยเลยเราไม่ได้ชื่อ
แล้วให้ลุง ไปข้างหน้า
เป็นเนาะ
ค่ะอยากจะถามว่า คุณไปเที่ยวทะเล คุณไปเที่ยวทะเลสนุกไหมอ๋อ คุณไปเที่ยวทะเลสนุกไหม
สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับนะครับผม
นี่น้าตายก็อวยพรวันเกิดให้ลุงเมื่อเช้านี้
เอ็ม เอ็มมาตายมาลูก
อะไร
มา มา
อะไร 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 อะไรเออ
นี่
โอ้โห
มาเร็ว
ทำไงอะ
เร็วเร็วสิ มาช่วยกันนะ
จังไหน ไปจุดอยู่พุ่นก็ได้ลุกเป็นคนจุดให้เออ
ไป เอาถือถือถือ
ไปแล้ว
มาแล้วมาแล้วนะ
ไปแล้ว ไปแล้ว
มาแล้วพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวลุงพิมพ์เราพี่นะ
โอ้ย เร็วๆ คนสวย
เมฆ
อืมคนสวยนี่ติดตลอด
เมฆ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 อยู่ไหน
อ่าไปด้วยกันไปด้วยกัน เดี๋ยวเอ็ม
ข่อยข่อยยังเมาทีหลังก็ได้มีการน้อยใจแล้ว
พี่จะให้หนูถ่ายให้ไหม
อ๋อ
เออมา
จุดไฟ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงป่าจิม
มาจุดไฟ
เดี๋ยวป่าจิมเดี๋ยวเอ็มไอ
เกิดของลุงนะครับ
ค่ะ
ครบหนึ่งปีที่
โอ้
ลุงจิมมี่แล้วก็ยูทูบเบอร์ทุกท่านนะครับ
นี่นะคะสวยมากเลยนะคะ ทุกคน
มาอยู่ที่นี่นะครับ ปีหนึ่งนะครับ
เข้าไปข้าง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 ดีไหม
ปีหนึ่งนะครับ
นี่นะคะ
อย่าอย่า
สุขสันต์วันเกิดลุงพลนะคะ เป็นเป็น
นะครับ
ย่า
รูปปั้นลุงเนาะ
ดูกล้องย่าสิ
ค่ะ
ร้อน
อ่ะอันนี้จุดหยิบที่จุด
ไม่
อืม
เอาใครช่วยจุดมาหน่อย
มันนู่นนู่นดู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 
เราช่วยลุงจิมจุด
นี่นะคะ โอ้ยมันเต็ม สวยมาก แล้วก็มีพญานาคด้วยนะคะ ทุกคน
นี่
สิ่งที่ลุงชอบมากคือคือพญานาคใช่ไหมครับ
อ่า เพราะว่าลุงเกิดปีมะโรงเนาะ
อ่า
อ่า นี่นะคะ
อย่าเพิ่งให้ลุงเห็นเด้อบังไว้บังไว้
ก็จะมีเงินมีทอง อ่า มีเงินมีทอง
เนี่ยพ่อจะหนูไปไหน อ่านะคะฟังไว้ก่อนอ่ะเอานี่
อ่า
นี่นี่เออ ตรงนี้แหละไม่ไม่ไม่เอาเร็วเร็วนี่
เอา
นี่ที่มือนี่จุดให้หมดนี่
อืม
เอาแล้วปักเลย
อ่า ต้องจุดให้ครบ
อย่าไหม้สายนะ
สองสี่หก
ระวังเด้อนั่น อันนั้นเป็นไอ้นั่นหรือเปล่ากระตาระวัง
อ๋อหกหกก็พอ เพราะว่าลุงสี่สิบห้า หกก็พอค่ะพี่ อีกอันนึงเนี่ยเอาออกเลย
ลูกโป่งเอาขึ้นไปเองนัด
โอเค ระวังนะคะ
ลูกโป่ง
โอ้สวยมากเลยนะคะ เค้ก
เอาบังลุงไว้ก่อนนะ
จริงๆเค้กแค่หกเอ่อ เทียนแค่หกก็พอค่ะ แทน
เก้าเก้าเก้า
เอาเอาเก้าเหรอ
นี่
เอาเก้าเก้า
ถ้ามันไม่ติดก็ถอดออกพ่อตัวนั้นอ่ะ
โอ้โห
แล้วก็ปักตัวนี้ลง
ค่ะ
สุดเซอร์ไพรส์มาก
นี่นะคะ เป็นเซอร์ไพรส์นะคะที่ FC
เนี่ย
ทำไมมันไม่ติด
จัดให้นะคะ FC นะคะ ผ่านช่องนัด
แขนตัวนี้ไหม
นะคะ นัด Channel กับช่องพี่จิมมี่ใช่ไหมคะ
อืม ระวังรถเด้อ
โอ้ยเบิ่งคนปักเทียน
เออใครปักเทียน
จะนี่ราชินีเอ้ย
อ่ะอ่ะมา
ไป
ใครปักเทียน
เร็ว
ใช่
ระวังรถนะคะ ระวัง
ระวังรถ ระวังรถ
ร้องร้อง
Happy birthday Happy birthday to you
Happy birthday
Happy
Day to you
Happy birthday to you.
Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
Happy birthday
Happy birthday to you.
เอาบ่าวหอมบ่าวหอมเอาบ่บ่าวหอมเป็น
อ้าวลุง
เอาอะไร
คนเอ่ออาวุโสสุดบ่าวหอมอยู่ไหน
เอาอะไร
อ้าวนะคะ
เอาผู้เฒ่าผู้เฒ่าแล้วผู้เฒ่าผู้เฒ่า
จ้านั่นแหละ
บ่าวหอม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 มาไปไป
ใครก็ได้เอาเข้าไปอะ
บ่าวหอมมาบ่าวหอมมา
ป้าแตนอาจจะไม่ให้เข้าให้เข้าอะไร
นี่
อันนี้ก็เป็นของนัท Channel นั่นแหละ
แต่เอิ้นเอิ้นเอิ้นป้าแตน
แล้วก็ยูทูบเบอร์
อ๋อ ออกมา ออกมาทีนี้เป็นของแม่ผู้ใหญ่แล้ว เพิ่ง
โจ้ไปไหนโจ้รับหน่อยโจ้
เข้ามาจากบ้าน
ผู้ใหญ่ ครับเอาได้ครับ มาด้วยนะครับ รับแทนมา
อันมักแดดบ่
มาลุงลุงอ่ามีคนรับแทนแล้วรับแทนรับแทนรับแทน
มักแดดบ่ครับ บ่บ่มักแดดปานใด
อ่ะลุงลุงให้พี่พี่พี่แตน
ขอบคุณป้าใหญ่นิ่มและครอบครัวนะครับ ที่มอบให้นะครับ
จะยกให้เดี๋ยวยกกันนะครับ
นกน้อยเรียกทรัพย์
นกน้อยเรียก
เป็นไม้มงคลครับเป็นไม้มงคล
รับเลยรับตัวนี้โจ้
คนต้นไม้มงคล
อาทิตย์เอ้ยรอของแกอยู่นี่นะเอ้ยโอ้ยเว้ย
สนเกาหลี เดี๋ยวเสียงนะครับเสียง
ลุงอย่าเพิ่งเข้าบ้านนะครับยังมีอีกเยอะนะครับ
เสียง สนเกาหลีแล้วก็เอาไปปลูกจอดหน้า
สำหรับคลิปนี้ของน้าตายก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ